สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่ โนนไทยนะครับผมโนนไทยโคราชบ้านเราเนี่ยครับผมใกล้ๆกับชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับผมชุดนี้นะครับที่อำเภอโนนไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำสำหรับใช้ใน ห้องเช่านะครับบ้านเป็นบ้านเช่า ร้านเช่าร้านขายของนะครับผมเขตอำเภอโนนไทย นะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกใช้ แท้งน้ำ หกเมตรถัง สามพัน ลิตรสองใบ ถัง สามพัน ลิตรสองใบ จากนั้นก็ ตัวนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์สูบน้ำด้วยนะครับตัวนี้เป็นหกแผงนะครับสองแรงนะครับพร้อมลูกลอยเป็นปั๊มสองระบบนะครับ เอ ซี ดี ซี นะครับ ขาก็ เลือกใช้ประหยัดไฟนะครับผมทุกวันนี้แดดร้อนอยู่แล้วครับบ้านเรา นะครับใช้โซลาร์เซลล์ช่วย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะครับตัวหอถังก็ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม โครงสร้างตอนนี้เดี๋ยวพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับสวยๆเลย นะครับงานเน้นคุณภาพนะครับเน้นงานคุณภาพเลย ขาได้โครงสร้างดีแน่นอนโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับแป๊บน้ำกัลวาไนซ์เหล็กใช้ฮอตดีเหล็กกลมเลย ครับท่านใดสนใจนะครับผมงานดีๆงานคุณภาพก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมแทงน้ำหอสูงโคราช เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ